เรือโป๊ะเบานะคะท่านผู้ชม สนิมเขอะเลยออกทะเลมากยังไงเนี่ย สนิมเขอะดูยางนะ <laughs> อ้าวพี่สลังทำไมปล่อยมันเป็นอย่างนั้นล่ะ สงสารมันนะมันห้อยไว้อย่างนั้นน่ะยางรถยนต์นะคะท่านผู้ชมยางรถยนต์ ห้อยลากไปอย่างนั้นเลย เดี๋ยวมันก็จะหายไปหรอก เอาใส่ยากนะขึ้นยากนะคะยางรถยนต์มันเส้นใหญ่แล้วก็หนัก โอ้โห สี่ลำนะคะท่านผู้ชมสนิมเขอะทุกลำเลย ออกทะเลมากไปเปล่าเพียงก็เกาะเรือเลยนะขาวโพลนเลยนะ <laughs> เพียงเกาะเรือระบ่งบอกว่าออกทะเล ขนอะไรเนาะ ร่องรอยยางรถยนต์ที่เย็นไปหมดเพราะว่าไปเจอคลื่นลมแรงที่ทะเลนะคะท่านผู้ชมทำให้ ใช้งานหนักระหว่างยางกันกระแทก ส่งท้ายสอจรัญเจริญทรัพย์ค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้น น้ำเริ่มขึ้นคือน้ำทางเหนือลงนะคะท่านผู้ชมน้ำเริ่มขึ้นนะคะ ตามกระแสน้ำทะเลหนุนด้วย เช้ายังไม่ขึ้น ถึงตรงนี้เลยนะคะเมื่อเช้าอันนี้เริ่มขึ้นมานี่แล้วนะคะ ตามน้ำทะเลหนุนน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ บรรยากาศชายแม่น้ำ ป่าสัก เรือวิ่งเข้าแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นะคะท่านผู้ชมเรือโป๊ะประมาณลำที่สาม ลำที่สี่ เข้าไปในแยกน้ำวนหน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะคะ สี่เรือโป๊ะขบวนยาวๆเรือโป๊ะสนิมเรือโป๊ะออกทะเลนะคะท่านผู้ชม อุ้ยบรรยากาศดีมาก ชายแม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสัก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สะดวกมาเที่ยวอยุธยานะคะ มาชม ขบวนเรือลากจูงมาไหว้พระขอพร วันหนึ่งเก้าวัดได้แน่นอน แล้วก็เดินมาชายน้ำที่วัดพนัญเชิงมาดูขบวนเรือลากจูงแบบนี้นะคะ ร้านอาหารชายแม่น้ำก็เยอะนะคะท่านผู้ชมอยุธยาเยอะมาก search ดูเอากันนะคะ หลายร้านเลย ส่วนใหญ่ก็มาถามนี่ก็คือจะเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวติดแม่น้ำอยู่ตรงไหน ก็แนะนำก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ หน้าโรงพยาบาลอยุธยา ได้เจอเรือขบวนเรือลากจูงแน่ๆนะคะเส้นนั้นก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือขนดินขนทราย มีน้ำตาลมีข้าวสารนะคะ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชมกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปแล้วนะคะ